สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เคยไหมคะ บางทีเรานั่งอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วมันมีเอ่อความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยว่า เราเนี่ยมันคนไม่มีอนาคตเลย
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบจุกอยู่ในอกเลยนะคะ เราหยิบยกเรื่องนี้มาจากข้อเขียนออนไลน์ชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเรามีอนาคตนะ แค่ยังอยู่ระหว่างทาง มันสะท้อนความรู้สึกโหวงๆของหลายๆคนเลยที่แบบพอมองตัวเองแล้วรู้สึกว่า อืม ธรรมดาจังไม่ได้พิเศษอะไร ไม่ได้มี passion แรงกล้า ไม่ได้มีฝันยิ่งใหญ่ ไม่ได้เก่งอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน การเรียนก็กลางๆ งานก็เรื่อยๆ
ครับ
เงินก็นะคะแทบไม่พอใช้ แถมบางทียังรู้สึกแย่กับตัวเองแบบหาเหตุผลไม่ได้ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
ในข้อเขียนนั้นเขาใช้คำประมาณว่า มันเป็นความรู้สึกที่โคตรจะเศร้าเลยอะค่ะเหมือนมีเสียงในหัวคอยตอกย้ำว่าแบบแกไม่มีอนาคตหรอก แกมันแค่ตัวประกอบ
ครับผม
หนักๆเข้าบางวันแค่หายใจเฉยๆยังรู้สึกผิดเลยค่ะ
โห ฟังแล้วเข้าใจเลยครับว่าความรู้สึกแบบเนี้ยมันบั่นทอนจิตใจมากจริง ๆ มันหนักมากนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่ข้อเขียนชิ้นนี้พยายามจะสื่อสารมากๆเลยก็คือ การที่เรารู้สึกว่าไม่มีอนาคตเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีอนาคตจริง ๆ นะครับ
อ๋อค่ะ
อย่างที่ชื่อเรื่องบอกเลยครับ เราอาจจะแค่อยู่ระหว่างทาง ความรู้สึกแย่ๆพวกนี้มันอาจจะเป็นแค่ความคิดชั่วคราว คือมันชอบโผล่มาตอนที่เรากำลังอ่อนแอ ใจเรากำลังเปราะบางหรือเพิ่งเจอเรื่องผิดหวังมาอะไรแบบนั้น สิ่งที่น่าสนใจในบทความนี้คือ เขามองว่าความรู้สึกนี้ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวอะไรเลยนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการมากกว่า เหมือนกับว่ามีหมอกลงจัดชั่วคราว มันก็เลยบังวิวข้างหน้าไปเท่านั้นเองครับ
หมอกที่บดบังชั่วคราว อืม ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยค่ะ เพราะบางทีมันไม่ใช่แค่รู้สึกแย่เฉยๆ แต่มันมีความรู้สึกเหมือน เราถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เห็นคนอื่นเขาก้าวไปข้างหน้า มีเป้าหมายชัดเจน
ครับ การเปรียบเทียบเนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ตีความได้ไหมคะว่า หรือจริง ๆ เราแค่ยังหาทางของตัวเองไม่เจอ เหมือนแค่ล่องลอยไปวันๆหรือเปล่าคะ ในมุมมองของข้อเขียนชิ้นนี้
ใช่ครับ ข้อเขียนนี้เขายอมรับความรู้สึกล่องลอยนั่นนะ แต่เขาไม่ได้ตีตราว่ามันคือความล้มเหลวถาวร คือเขามองว่าการอยู่ระหว่างทาง มันคือสภาวะที่เรายังค้นหา ยังลองผิดลองถูก ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆเลย
ค่ะ
ไม่มีใครหรอกครับที่เกิดมาพร้อมแผนที่ชีวิตแบบสำเร็จรูปเอ่อข้อเขียนนี้เปรียบเทียบได้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมดแหละ แต่ว่าศูนย์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงครับ
อืม จริงค่ะ
แล้วศูนย์ของเราในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความว่างเปล่านะครับ แต่มันอาจจะเป็นพื้นที่ที่กำลังบ่มเพาะอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ แค่เรายังมองไม่เห็นมันตอนนี้ การที่เราไปเปรียบเทียบจุดเริ่มต้นของเรากับปลายทางของคนอื่น มันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
ข้อเขียนนี้เลยชี้ว่าแค่การที่เราขยับจากศูนย์ไปข้างหน้า แม้จะนิดเดียวจริง ๆ นะครับ ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆแล้ว
พอพูดถึงการก้าวเดิน แม้จะเล็กน้อย คือในตอนที่ใจมันมืดมนมากๆขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย นอกเหนือจากที่ข้อเขียนเนี้ยจะบอกว่าใจเย็นๆนะมันแค่ชั่วคราวหรือเราแค่อยู่ระหว่างทางเนี่ยเขามีคำแนะนำที่มันเอ่อจับต้องได้มากกว่านั้นไหมคะว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างเพื่อประคองตัวเองให้ผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะคะ อย่างที่บอกว่าแค่หายใจยังรู้สึกผิดเลย
มีครับ นอกเหนือจะย้ำเรื่องว่าอย่าเพิ่งตัดสินคุณค่าตัวเองในวันที่ใจเราอ่อนแอเนี่ยนะครับ ข้อเขียนนี้เขาเน้นเรื่องความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion เป็นพิเศษเลยครับ
ความเมตตาต่อตนเอง
ใช่ครับ คือให้เรายอมรับความรู้สึกแย่ๆอีกเกิดขึ้นก่อน ไม่ต้องไปผลักไสมัน แต่ก็ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ความคิดนั้นมันบอกเรานะครับ ลองพยายามแยกความรู้สึกออกจากความเป็นจริงดู
อ๋อ ค่ะ
ข้อเขียนแนะนำให้ลอง ลองย่อส่วนปัญหาลงมา โฟกัสกับสิ่งที่เราพอจะควบคุมได้ในวันนี้ หรือในชั่วโมงนี้ก่อนก็ได้ครับ เช่น หาอะไรอร่อยกิน พักผ่อนให้เพียงพอ หรือทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ อะไรก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาบ้างนิดหน่อยก็ยังดี
ไม่ต้องคิดไปไกลถึงอนาคตมาก
ใช่ครับ เอาแค่ปัจจุบันขณะก่อน แล้วก็จุดสำคัญมากๆ ที่ข้อเขียนนี้ให้กำลังใจเลยก็คือ การที่เรายังอดทนอยู่ตรงนี้ ยังไม่ยอมแพ้ ยังหายใจอยู่ แม้จะรู้สึกย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม แค่นี้แหละครับ มันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว แล้วก็เป็นการสร้างอนาคตในตัวมันเองด้วยซ้ำไป
ฟังแล้วรู้สึก อืม อบอุ่นขึ้นมาเลยค่ะ มันเหมือนมีคนเข้าใจเราจริงๆ
ครับผม
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากการคุยกันในวันนี้ จากข้อเขียนเรามีอนาคตนะ แค่ยังอยู่ระหว่างทางเนี่ย ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไร้อนาคต แม้จะเจ็บปวดมากๆ แต่มันไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย มันเป็นแค่ความรู้สึกณขณะหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่เลยครับ
เราอาจจะแค่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างทาง ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรเลย การเดินทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แน่นอนครับ
แล้วการเริ่มต้นจากศูนย์ก็เป็นเรื่องของทุกคน ศูนย์ของเราในวันนี้อาจจะกำลังสร้างบางสิ่งที่วิเศษอยู่ก็ได้ แค่ต้องให้เวลากับมันหน่อย
ถูกต้องเลยครับ ข้อเขียนนี้เหมือนอยากจะเข้ามาโอบกอดคนที่กำลังรู้สึกแบบนี้เบาๆนะครับ แล้วก็ย้ำเตือนว่าอย่าเพิ่งตัดสินตีตราตัวเองในวันที่เมฆหมอกมันบดบังทัศนียภาพ ลองกลับมาดูแลใจตัวเองในปัจจุบันขณะก่อน
ค่ะ